สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อีหล่าน้อย เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะ มื้อนี้มีข่าวดีครับผม ข่าวดีสุดๆ ในวงการขององค์กรของ F ของเอ่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะ พ่อโจ ซ้อนุช เพิ่นออกจากบ้านแต่เช้านะ ข่าวดีหยังวะติ บางคนอาจจะยังบ่รู้ สมาชิกใหม่ของบ้านกำลัง กำลังมาแล้วพี่น้อง กำลังมาแล้ว นั่นก็คือสมาชิกคนที่สี่ คนแรกก็เป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง น้องลำเพิ่นน้องลำแพน อีกคนก็รอเบิ่งเพิ่นสิตั้งชื่อว่าจั่งใด น่าจะ น่าจะไป หาหมอนั่นแหละ <laughs> ไปตรวจเบิ่งว่าจั่งใด ดีใจนำเด้อ ดีใจนำ บอสโจ ดีใจนำ เอ่อ สาวน้อยกับ เอฟ ซี ก็สิดีใจคือกันหมดล่ะเนาะครับเนาะ เป็นเรื่องที่ ยินดีบักอย่างมากนะครับเนาะ ผมนพภูผารายงานตัวเด้อครับเด้อ เว้านัวหัวม่วนมื้อนี้ มื้อนี้ก็เห็นเพิ่นมีความสุขกันนะ กลับบ้านกลับช่อง เออ ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ไปแล้วขึ้นรถไปแต่เช้าแล้วพี่น้อง อืม พอดีผมก็เพิ่งตื่นเนาะ เข้างาน เข้างานยามเช้า เอ้อ เข้างานยามกลางคืน ออกเช้า นั่นล่ะครับ <coughs> เป็นหยังที่สุดยอด อืม จริงๆเพิ่นก็ตั้ง ตั้งใจอยากสิได้สามคนก่อนนั้นนะ ก่อนนั้น ก่อนที่ อีหล่าอุ๋งอิ๋งสิเข้ามาเนาะครับเนาะ อืม เพิ่นก็ตั้งใจไว้อยู่ แต่ว่าก็ยังบ่มาจักเทื่อนะ อืม บัดนี้พอ พอน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาก็เป็นสามคน ซ้อเพิ่นก็ดีใจน้ำตาไหล ได้ผู้หญิงสามคนเลย อืม แต่ลึกๆผมคิดว่า บอสเพิ่นก็สิอยากได้ผู้ชายอยู่แล้วว่าเนาะ แต่บ่เป็นหยัง ทั้งผู้หญิงผู้ชายก็ถ้าเกิดขึ้นมาก็โอเคอยู่แล้ว อืม เป็นดาวเป็นสาวใหญ่โตขึ้นมาก็สิเป็น อืม ผู้รับภารกิจ แทนพ่อกับแม่ แต่ที่ขาดบ่ได้เลยก็คืออีหล่าน้อย บอสน้อยนี่แหละ อืม บอสน้อยนี่แหละครับ ได้สืบสานต่อ โดยการคอยดูแลจากบอสจากซ้อ นะครับ ดีใจนำครับ ดีใจนำ สุดยอดครับ คลิปนี้ เต็มเต็มบ่ต้องห่วง รอลุ้น สมาชิกใหม่ บ่แน่เดะเพิ่นอาจสิไปอุลตราซาวด์อิหยังประมาณนี้เนาะ ซ้อเพิ่นก็เป็นคนงามอยู่แล้ว บอสเพิ่นก็เป็นคนหล่อเนาะครับเนาะ ลูกออกมาเนี่ยบ่ต้องห่วง ทั้งสวยทั้งงามทั้งหล่อเหลาเอาการล่ะ คอยเบิ่งโลด <laughs> เชียร์เต็มที่ครับ เชียร์เต็มที่ อืม มื้อนี้สาวน้อยเล่นอยู่ไสน้อ เล่นอยู่บ้านขวาว บ้านขวาว อืม ว่าห่างจากองค์กรประมาณสิบแปดโล บ่เกินยี่สิบโลประมาณนี้แหละ เพิ่นก็เลยได้มีโอกาสเข้าบ้านเนาะครับเนาะ อืม ได้มีโอกาสเข้าไปอยู่บ้านอยู่หยัง เออ เยี่ยมชม โดนโดนได้กลับบ้านเทื่อนะครับ อืม พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนก็มีความสุขเนาะครับเนาะ อืม <coughs> เดินทางไปไสมาไสก็ปลอดภัยทุกคนสุผู้สุคนทั่วหน้ากันเด้อครับเด้อ เว้าถึงเรื่องมาลัยก็ยังบ่จบกันจักเทื่อเนาะ อืม ซุมแซะก็แซะ แซะอิหยังมากมายปานนั้นก็บ่เข้าใจคือกัน เออ อืม มาลัยทิพย์ <laughs> เป็นมาลัยของพ่อๆแม่ๆนี่ล่ะ เขาโอนมาให้ อืม คาถาอุ๋งอิ๋งเนี่ยบางเทื่อมันศักดิ์สิทธิ์มันแน่นอน เขาก็โอเค อืม ผู้ใดเจ็บไข้ได้ป่วยจั่งซี้ เอ่อ ฟังเพลงดูอุ๋งอิ๋ง ดูสาวน้อยเพชรบ้านแพง เขาก็หายเดะ เออ เขาก็หายเดะ ว่าเป็นเล่นไปเด้อ ของแท้นะครับ อืม บ่แม่นของปลอมนะ ของแท้นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อืม สังเกตเบิ่งว่า อืม บางคนนะ ท่องคาถา อันนี้มันก็แล้วแต่ความ ความเชื่อเนาะครับเนาะ อืม แล้วแต่ความเชื่อ ท่องคาถาเพิ่นก็ เพิ่นก็ขายได้เดะ ขายที่ก็ขายได้ ขายที่ขายทางขายได้ บางคนก็ถูกหวย ถูกหลายก็มี ถูกน้อยก็มี อืม แล้วแต่เพิ่นซื้อเท่าใดเท่าใดนะครับ อืม เป็นอิหยังที่สุดยอดนะครับ อืม <coughs> มาลัยน่ะมันเป็นมาลัยของพ่อพ่อแม่แม่ให้มา คน คนคอยแซะก็แซะ อืม ที่แรกก็เห็นว่าเงียบเงียบมันก็บ่เงียบเดะ ก็ยังบ่เงียบ ก็ยังเอาอีก <laughs> เห็นช่องแต่ละช่องเพิ่นก็คุยคุยคุยมา เห็นว่าสิไปเดินเรื่องฟ้องสรรพากรจั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ จักอิหยัง อืม บอสโจน่ะเพิ่นบ่ถิ้มบ่ปะหรอกลูกเพิ่นน่ะ คอยเบิ่งโลด เออ ทนายเพิ่นก็มี แม่นบ่พี่น้อง ทนายเพิ่นก็มี อืม เดี๋ยว เพิ่นปี๊ดขึ้นมาก็สิเป็นเรื่องเป็นราวกันอีก คอยเบิ่งโลดเป็นหยัง เพิ่นน่ะบ่ออกตัวเองดอก เขาจัดการ ทนายจัดการอยู่แล้ว เออ <coughs> บ่เข้าใจคือกัน เป็นหยังต้องมาแซะ บ่มักก็คือบ่มัก บ่มักก็บ่ต้องมาเบิ่ง มันก็ไปแซะวงอื่นอีกอยู่ดี คอยไปแซะวงอื่นอีกอยู่ดี เออ บ่เข้าใจ <laughs> พ่อหมอพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะ อืม เขามักเขาแพงเขาฮักเขาหอมตลอดเวลา เออ ทุกคนชื่นชมในผลงาน อืม ในการดำเนินชีวิต การดำเนิน การดำเนินชีวิตของน้อง ทุกคนก็รู้อยู่แล้ว เห็นอยู่แล้ว เออ บ่เข้าใจ ชีวิตของคนแซะ <laughs> เขาบ่มีความสุขดอก อืม เฮ็ดจั่งใดเขาก็บ่มีความสุข อืม คนแบบนี้นะครับเนาะ อืม บ่ได้ออกชื่อผู้ใดเด้อ อืม อืม คอยเบิ่งโลด คอยเบิ่ง พ่อพ่อแม่แม่เขา คนที่คอยฮักคอยหอมน่ะ เขาก็จัดการ ช่องใหญ่ใหญ่ที่คอยซัปพอร์ตอีหล่า คอย บ่ว่าจะเป็นช่องใหญ่ช่องน้อยคือกันหมดล่ะครับ อืม จั่งตัวผมเองนะ ผมก็ฮักน้อง อืม ว่าสิอวยก็ได้ อืม อวยเป็นหยัง อวย ผมฮักของผม จั่งซี้แหม เออ ผมฮักของผม ผู้ใดสิมาว่าหยัง อืม ผู้ใดสิมาว่าได้ เจ้าบ่ฮักก็เรื่องของเจ้าอะ เจ้าสิมายุ่งหยัง แม่นบ่พี่น้อง เออ สุดยอดคนบ่เข้าใจ คลิปนี้ก็มาอวยพรสมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ อืม จั่งใดก็ให้มีความสุขสุผู้สุคน พร้อมทั้ง เอฟ ซี อืม พ่อพ่อแม่แม่พ่อฮักแม่ฮักของอีหล่าน้อย ให้มีความสุขตลอดไปเด้อครับเด้อผม ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ